Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวนะคะ วันนี้ค่ะเรายังคงอยู่ในหัวข้อสระออกเสียง เออยู่นะคะ ออกเสียง เอถูกต้องไหมคะ เมื่อวานเนี่ยมีน้องป .4 มาส่งงานครูดิวแล้วครูดิวก็ให้สอบอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่ป .5 มาส่งงานก็จะต้องสอบอ่านกับครูดิวด้วยนะคะอ๋อขอโทษทีวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะวันนี้เราเลื่อนการส่งงานไป วันพรุ่งนี้นะคะ ให้เวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งวันนะคะ มาส่งงานครูดิวและสอบอ่านด้วยนะคะ เราไปทบทวนกันดีๆนะคะ ว่าพยัญชนะตัวนี้ออกเสียงอะไรนะคะ สระตัวนี้ออกเสียงอะไร ซึ่งวันนี้สระที่เราจะเรียนยังอยู่ในเรื่องของเอกอยู่นะคะ เด็กๆทำในงานนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะคำไหนที่ใส่ได้ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อใครทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูดิวจะตรวจความถูกต้องให้ในวันที่มาส่งงานครูดิวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ งานของเรานะคะ ไม่ได้อยู่ใน Phonics ที่ครูให้ไป ไม่ได้อยู่ในรูปเล่มที่ครูให้ไปนะคะ แต่เป็นใบงานเพิ่มเติมค่ะ เด็กๆสามารถนะคะ reading practice ค่ะ ก็คืออ่านออกเสียงให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้เด็กๆต้องฝึกอ่านเอกซาวนะคะ เอกซาวนะคะ ให้คล่องเลย เสร็จแล้วถ่ายคลิปการอ่านของตัวเองมานะคะ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ส่องไปที่หน้าจอของตัวเองนะคะ หรือเด็กๆเขียนหน้านี้ลงใส่กระดาษหรือใส่สมุดนะคะ แล้วก็อ่านทีละคำให้ครูดิวฟังอย่างเช่นนะคะ B E N Ben and the E G G egg Ben and the eggs นะคะ หมายความว่า Ben และไข่ของเขา ซึ่งมันเกี่ยวอะไร Ben กับไข่ของเขา หัวข้อเรื่องคือ Ben and the eggs นะคะ Ben และไข่ของเขาเกิดอะไรขึ้นนะคะ เวลาอ่านค่ะ เด็กๆอาจจะสะกดคำนี้ไว้แล้ว และอ่านเป็นคำให้ครูดิวฟังเลย อย่างเช่น a bell rang แบบนี้นะคะ โดยที่อ่านเป็นคำอย่างไร คำนี้เด็กๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าอ่านว่าอะไร โดยการที่สะกด b e l l bell แบบนี้นะคะ r a n rang ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะเป็น a bell rang นะคะ โดยที่เวลาอ่านคลิปส่งครูเนี่ยไม่ต้องสะกดให้ครูดิวฟังก็ได้นะคะ อ่านเป็นคำมาเลยนะลูกนะ Ben got out of bed okay he had red hens โอเค จะต้องสะกดก่อนนะ คำไหนไม่ได้ต้องสะกดนะคะ He had to clean the chicken pen. Then he could get the eggs. Okay. Ben found lots of eggs.
Ben found seven eggs. Ben found 10 more eggs. Ben found 11 more eggs. แบบนี้พอได้ไหม อีกรอบหนึ่งพร้อมกันนะคะ Ben and the eggs. Okay. A bell rang. Ben got out of bed. He had red hands. He had to clean the chicken pen. Then he could get the eggs. Ben found lots of eggs. Ben found seven eggs. Ben found 10 more eggs. Ben found 11 more eggs. นะคะ เมื่อนักเรียนอัดคลิปการอ่านของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งในไลน์ส่วนตัวครูดิวนะคะ และเดี๋ยวครูดิวจะ capture นะคะ แล้วก็ให้คะแนนส่งในอัลบั้มของนักเรียนทุกคนนะคะ อ่านแบบนี้นะคะ ถ้าคำไหนสะกดไม่ได้ สะกดแบบ phonics ของครูดิวนะคะ เช่นคำนี้ A มันสะกดว่าอะไรนะจำได้ไหมตัว A ออกเสียง a ใช่ไหมคะ h a d hat คำนี้ออกเสียง hat เห็นไหมคะ เอ๊คำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรนะสะกดแบบ phonics ครูดิวค่ะ g a t get แบบนี้ได้ละ get โอเคนะ แบบนี้ค่ะ นี่คือวิธีการอ่านที่ถูกต้อง แต่เวลาอ่านทั้งเรื่องเนี่ย ไม่ต้องสะกดให้ครูดิวฟังก็ได้นะคะ อ่านเป็นคำๆเหมือนที่ครูดิวอ่านตัวอย่างให้ดูสองรอบแล้วเนาะ โอเค วันนี้มีงานเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ อย่าลืมส่งงานครูดิวด้วย การส่งงานทุกครั้งคือการเช็คคะแนนเข้าเรียนนะคะ ถ้าใครไม่ส่งงานในวันนั้นคือการขาดเรียนนะลูกนะ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ See you.